เออกูก็ลงคลิปกูก็บอกอยู่ว่ากูเศร้ารับคน
บ้านเกิดเมืองนอนอยู่ไส
เมื่อเนี่ย มึงมาไหนมาบทสอบถามปวดหัวเว้ย
ลูกหลานผู้ใด
มึงจะบอกให้คนเขาอายที่เราว่าอำเภอพันนานิคมสกลบ่มีงานเฮ็ดมันเยอะแยะมึง
บอกผมครับมัน <laughs> ผมเองครับหางานบ่ค่อยได้ครับ
มึงอย่ามา มึงอย่าเป็นบ้า
ครับ
กูเศร้าเฮ็ดกูเศร้ารับ คนแล้วบักนี้บักมาหมู่บ้านกูสิให้มันกลับคือกันล่ะนี่ เออกูก็ลงคลิปกูก็บอกอยู่ว่ากูเศร้ารับคน เมื่อเนี่ย มึงมาไหนมาบทสอบถามเสียมารยาท
ครับ
ตามหลักคนสิมาสมัครงานเขาถามว่ามีงานมีการมีที่อยู่ที่นอนมีมีอัตราว่างบ่
ครับขอโทษอะไรครับไอ้ครับ
โทรมาแบบ
กับชีวิตผมก็อาภัพในอายครับ
มึงอย่ามา
เป็น
นั่นไรพ่อละเศร้ามัน
ผมเป็นผมเป็นทหารนั้นเป็นปีนึงครับวันนี้ผมโพสต์ไปผมไปสมัครอยู่โคราชนะครับวันนี้ วันนี้ผมก็เลยเกิดอุบัติเหตุนะครับก็เลยเสียชีวิตตรงนั้นไปครับ
อืม
กับอยู่บ้านกับผมกับ เอฟ ซี ไอ นะผมก็นับถือไอครับ
ว่ากูเศร้าเอ็นดูไผล่ะตอนนี้เอ็นมีแต่เอ็นกูขาด เปลืองเขาเปลืองน้ำเปลืองเงินเปลืองทองกู มันบ่ได้ใส่คนหลายมันนั่นทงหน้ากูลูกน้องกูคนหมู่บ้านกูอยู่ฟาร์มกูก็เจ็ดแปดคนแล้วเขาก็เฮ็ดงานดีแล้ว อืม ว่าจำเป็นต้องมารับ
ผมจะจะขอกราบอายนะครับผมตั้งใจมานะครับมาก็
กูก็ขอโอกาสมึงคืนคือกันแหละกูบ่รับ เข้าใจบ่ แถวบ้านมึงเอ้นี่พันนานิคมเนี่ยตำบลสว่างเนี่ย ให้กูโทรฝากงานให้บ่ กูจะโทรฝากงานให้
ครับ อันขอของานสวนก็ได้ครับไอครับเฮ็ดงานสวนครับ
ฮะ งานสวนนะอำเภออำเภอพันนานิคมครับอ่ามึงอยากเห็นอยู่อำเภอไหนจังหวัดไหน
ครับ ก็ เป็นแถวสกลก็ได้ครับ
อ่าเอาจังหวัดสกลนครครับอ่าฝากน้องไส้ผู้หนึ่งครับนายประวัติทุมกิจจะนะครับอ่าที่อยู่ยี่สิบเก้าหมู่เก้าตำบลสว่างอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครนะครับงานสวนมาสั่น
ครับมางานสวนนะครับ
มางานสวนเนาะ
ครับเฮ็ดให้หน้าครับนะ
เห็ดไทยเห็ดหน้าอ้าวอ้าวหา
ครับ ก็ผมเคยตั้งใจว่าจะเป็นทหารครับทหารพรานนะนะแต่ว่าผมมันไปสมัครติดครับสอบติดครับแต่ว่าผมมันผิดพลาดตรงผมเกเรนะผม อันรถรถมันเกิดอุบัติเหตุครับรถล้มครับ
อืมก็มึงเกเรเองไงเนาะมึงซัวเอง
ก็เลยพลาดโอกาสตรงนั้นไปครับ
อืมมึงขันมึงดีมึงก็บ่เป็นจังซี่ดอกชีวิต
ก็ว่าจะมาสวยอายเฮ็ดงานเฮ็ด
เรามีเบอร์โทรบ่หาเทื่อเขาติดต่อ เบอร์โทร
จำบ่ได้ครับ
ฮะ
จำบ่ได้
เออจำบ่ได้อืม มึงมาอย่างไรนี่ของมึง
เป็นขี่รถทัวร์มาครับไอ้ครับขี่ขี่รถทัวร์มาครับจากสกลครับ
ขี่ จากไส เฮ้ยบักมือว่านนี่ไสว่าบักมือว่านน่ะ มาผีดิมึงมาผีดิ
แล้วงูไอ้เหลือจากตัวครับอ้ายครับ
หืม
งูไอ้เหลือจากตัวครับ
อืมกูมีตัวเดียวนี่ละเออ
ให้ผมดูแลงูก็ได้ครับ
มันบ่พอได้ดูแลปานนั้นดอกอยู่นี่ก็มีคนเขาเบิ่งอยู่
ครับ
มันบ่มีหม่อง มึงล่ะสิกลับมื้อใด
ฮะ
มึงสิละมึงล่ะสิกลับมื้อใด ฮะ
ยังบ่รู้ครับ
ฮะ เมียมึงบ่โทรนำหรอบ่
โทษโทษแต่ว่าน
ฮะ
โทรอยู่ครับ
เออโทรอยู่แล้วมึงบอกกับเมียวางไหน
ก็บอกว่า จะน้อยแฟนคลับครับ
ฮะ
สักพัก
สักพัก
ตั้งใจอยู่
อืมมึงเบิ่งที่ล่ะจังซี่ละมาอยู่กับกู อืมกูหอดจะบ่มีข้าวให้กินแล้วตอนนี้ ปวดหัวเว้ย
ย่างมาจากทางเนี่ยครับย่างมา
มาหอดโดนแล้วบ่นี่
กับหาก็มาครับ
มึงกินข้าวมาแล้วบ่
อันย่างครับตั้งแต่เช้ามายังบ่ได้กินหยังครับ
ยังบ่ได้กินข้าวเช้าอยู่
ครับแต่บ่ค่อยอ้ายยากหรอกครับ
มึงไปขอแม่มันไปจานนึงข้าวเหนียวไปมีหยังในตู้ข้าวกูเนื้อแห้งสิโตนสาดไป ไปเอาบุญนะ
ไปสมัครงานเขาก็บ่อยากเอาปานใดครับซุมื้อนี้ครับมันมันจั่งใดมันงานมันก็จะหายากแน่ครับอ้ายช่วงโควิดเนี่ยนะ
เอาข้าวปั้นนึงอะแม่ ที่โตนสาดมันว่ายังบ่ได้กินข้าวได้เช้าว่าซั่น เฮ้ยเอาน้ำมาน้ำขวดนึงเฮ้ยมันคือสิยังบ่ได้กินน้ำอีก
บ่ค่อยบ่รบกวนแล้วครับบ่เป็นหยังก็ได้ครับ
อืมมึง มึงมาเฮ็ดให้กูหนักใจจังวะ เศร้ากูเศร้ารับคนเลยเด้อบ่ต้องมาหาผมอีกเลยเด้อครับเด้อลงคลิปให้ฮู้เด้อครับว่าผมบ่ให้ไผมาหาอีกเลยเด้อครับหมอนี่ผมก็สิส่งกลับเด้อบางนี่ก็สิส่งกลับ อืม เอากินข้าว
ครับโอ้ คุณไดครับอ้ายครับ
เออกิน ให้มันหายหิว ชีวิตคน กูอยากรวยมหาศาลเน่กูสิเลี้ยงแมงเบิดเอาหลด อยากเป็นผู้มีอำนาจมีงบประมาณเน่ อันนี้ก็มีจังได๋มาหากูจักมาแต่ไสอีก มีลูกมีเมียหรอบ่นี่
บ่มีครับอ้ายครับ
ฮะอายุหลายปานไหน
ผมอยู่ อันยี่สิบแปดครับ
อายุยี่สิบแปด
ครับ
เบอร์โทรก็บ่มี
อันโทรศัพท์ผมก็มีอยู่ครับแต่ผมจำบ่ได้ครับ
อืมตำบลสว่างอำเภอพันนาจังหวัดสกลนคร
ครับ
เอากินข้าวฟ้าวกิน
ครับ
จะได้เมื่อ ตกลงมึงสิเมื่อบ่นี่หรือจังได
ผมขอซอยอ้ายจักมือจักมือเลยครับอ้ายขออยู่ครับอุตส่าห์ตั้งใจมาครับ มากับสตาสกลครับมากันนั่งรถหลายชั่วโมงมาครับ ผมบ่มีพิษมีภัยหรอกอ้ายครับผมยังบ่เคยติดคุกติดหยังนะผม แค่อยากหาหม้องอยู่นะครับ ผมก็ติดดินนะครับเซาไร่เซานานะครับเพราะว่าผมบ่เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
กูน่ะมันคนปากหลายเดียวแต่กูหันใจกูมันจังไงดอกกูมักสิโตนคนว่ะ อืมเอาสิอยู่จังมือสองมือแล้วกันนะ
ครับผม
อืมจังเมื่อ เดี๋ยวกูส่งค่ารถเมื่อดอก เขาก็ยังบ่ได้กินมึงมาอย่างไหนมาหอดทงหน้ากูนี่นั่งรถมอไซค์วินมาบ่หรือยางมา
แท็กซี่ครับ
ฮะ
ขี่แท็กซี่มาครับ
แท็กซี่จากไส
จากอันเมืองอุบลครับจาก
จักรอยนี่
ห้าร้อยครับ
มึงมีเงินติดตัวมาหลายบันไดนี่
ผมประมาณความเฮ็ดงานแน่ครับผมเจ็บมาผมตั้งใจมาหาอ้ายผมน้ำมันสองพันครับนี่ครับเรือ นี่ครับ เรือครับเงินมาแต่บ้านก็ตั้งใจมาหาอ้ายครับ
อืมติดตัวไว้
ครับ
พี่น้องครับ ต่อจากนี้ไปก็คือสิบ่ได้ต้อนรับในรูปแบบ ที่บ่ได้ติดต่อมาก่อนอีกเลยเด้อครับเด้อ ไอ้ประเภทที่โผล่เข้ามาแบบนี้นะครับหมอหมู่บ้านเดี๋ยวผมก็สิส่งกลับหมอนี่เดี๋ยวผมก็สิส่งกลับ และอีกหลายๆคนที่อยู่ก็จะส่งกลับเป็นบางคนนะครับเนาะ ครับเพราะว่าด้วย สถานการณ์โควิดของทงหน้ามันเฮ็ดธุรกิจผมก็เงียบลงนะครับงานก็บ่ได้หลายขึ้นลูกค้าก็บ่ได้ หลายคือเก่านะครับ อ่าเพราะฉะนั้นแล้วกับผมก็บ่มีรายได้ที่จะมาดูแลพวกเขามากมายเท่าที่ควร นะครับก็ฝากไปถึงพวกที่ ติดตามผมนะครับอาจจะย้อนเห็นบางทีก็เห็นคลิปตั้งหกเจ็ดเดือนผลว่าซั่น เออผมเศร้า
ผมว่า ผมว่าจะมาตั้งแต่คลิปพี่อามครับแต่ว่าเบิ่งแต่อยู่เฮือน
คุณเออกูเศร้ารับคนแล้วเข้าใจบ่ เออมาเรียนน้ำกูมากูเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำแล้วเดินทางกลับกูยินดีสิมากินเหล้ากับกูละกลับมาเที่ยวหากูก็กลับกูยินดี
ครับ ครับ
แต่สิมาเป็นภาระให้กูกูเศร้าแล้วเข้าใจบ่ เออเอ็นดูเขาเอ็นเหล้าขาดเมียกูจมให้กูไอ้โตกูบ่ปันใดดอกกูสงสารเมียกูนำ เห็นบ่เออ พวกมึงจักเป็นไผมาจังไหนจักมาแต่ไสเข้าใจบ่ เออ อยู่กันอยู่แบบนี้ จะมาหากูกูป้อนเขาป้อนน้ำแต่งเขาแต่งน้ำให้กิน
ครับ
กูบอกว่าอันนี้กันคือน้ำใจของคนอีสานน้ำใจของกูหิวก็กิน
ครับ
นี่กูก็แต่งพระเขาต้อนรับ บ่ต้องการเสียมาเป็นภาระกูกูบ่มี งานให้พวกมึงพ่อสิได้มา ให้กูนักอกนักใจปานนั้น งานเยอะแยะจริงๆแล้วมึงแวะลงอุบลเขาติดป้ายรับสมัครยกเหล็กยกปูนยกทรายอยู่แถวนั้นก็มีเยอะแยะ บ่จำเป็นต้องมาที่ฮอดนี่ให้มันเปลืองค่ารถไกล มาบ่แม่นว่าไอ้จอนนี่แล้วสิรับกูเศร้ารับคนแล้วเข้าใจบ่ เออขันมาก็คือมากินข้าวกินน้ำอ้ายต้อนรับน้ำแล้วก็เดินทางกลับจังซี่อ้ายต้อนรับอยู่ หรือมาเที่ยวมากินกาแฟมาอุดหนุนกูจังซี่กูต้อนรับอยู่ ขันมาตอนนี้มาเป็นภาระแบบนี้อ้ายบ่นั่นแล้ว มึงกินข้าวแล้วบ่นี่กินให้มันอิ่ม
ครับอิ่มแล้วครับไอ้ครับ
คันสิกลับมือนี่ มีรถเมื่ออยู่บ่เลย
บ่มีนะครับอ้ายผมผมตั้งใจว่า จักจักมื้อสองมื้อก็ได้ครับอ้ายครับอุตส่าห์ได้มาแล้วครับ ให้
เอาไปยกไปไว้ให้แม่ไปไหว้แม่กูไปกราบแม่กูพุ่นไปพุ่นผู้เพิ่นให้ชีวิตกู
ครับ
เออไปหามึงหูจักหรอบ่แม่กูเป็นหน้าตาจั่งใด อ่าฝากไปถึงพวกจะว่าหาผมในรูปแบบมาแต่ไสอีกนะครับบ่ต้อนรับเลยนะครับเด้อหมอนี่ก็จะส่งกลับหมอมือว่านก็จะส่งกลับหมอมือก่อนก็จะส่งกลับนะครับผมบ่รับไผแล้ว นะครับ ฝากคลิปนี้กับฝากไปถึงหลายๆคนที่ว่ามาหาพี่จอนนี่ อ่า อืม ก็ฝากไปถึงทุกท่านนะครับนอกจากเป็นกำลังใจทุกคนนะครับผมกับปวดหัวนักอกนักใจ นะครับ ขอให้ทุกท่านที่ติดตามผมรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงเขาน้ำที่ผมเลี้ยงคน ก็ขอให้ทุกท่านได้กุศลกับผมนะครับจักเป็นตกทุกข์ได้ยากมากจังได นะครับ ผมก็ ให้น้ำให้เขากิน อ่าขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรง มึงซื้อเหรียญซื้อยัง
ใส่แงบครับ
ฮะ
แงบครับ
บักเงียบ
ครับเพราะว่าผมไปใส่แงบครับเพราะว่าผมใส่แงบอันใส่แงบนะครับไอ้มันจักแงบอยู่บ่ อันอุปกรณ์ดักป่า
กูบ่จักหยังน้ำมือดอกอืม
ครับผู้ดีอันเพราะว่าผมใส่แงบอันนี้ผู้ดีอันแงบมันตายค่านะครับค่า
อืม
ครับค่าตายค่าแงบครับสองตัวผู้ดีเอา
อืมเอานั่งเล่นแถวนี้แหละไปกูบ่มีเวียกหยังใส่มึงดอกไปเออเดี๋ยวหอดย่ามกินเขากูเอินกินดอกไป คันว่าสิขอกูอยู่จักมือกูเลี้ยงเอาเอาบุญกู หาเทื่อกูได้บุญได้ทานหาเทื่อให้กูสูงขึ้นหาเทื่อให้กูบ่ตกต่ำ ไปกูให้โอกาสพักอยู่กูจักมือสองมือ จังค่อยเมื่อ อืมบ่มีเวียกหยังใส่ดอกอยู่นี่มันบ่มีเวียกให้ใส่ นะ เออนั่งเล่นเศร้ามีแห้งอยู่แถวนี้ล่ะ นอนเล่น จะสั่งปัญหาให้กูกับพ่อ เออ นะครับสุดท้ายนี้ขอทุกท่านมีความสุขกายสุขใจอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยตลอดไปนะครับ จากใจผมจอนนี่มือปราบครับโดยความเคารพครับสวัสดีครับ มาแต่ไสอีก
จักว่ามาแต่ไส บ้านเกิดเมืองนอนอยู่ไส แม่นลูกหลานผู้ใด มาแต่ไสอีก บ่ฮู้ว่าหลบหลีกหนีความผิด อดีตสู้เป็นจังใด กล้ามาขอพึ่งพาอาศัย อ้ายก็กล้าให้โอกาสสูง กินข้าวมาละยัง มาจังใดน้องลา เว้าให้ฟังแน่ว่า เป็นมาจังใด สัวดีเว้ามาให้เบิด เปิดใจกับอ้าย เอาใจแลกใจ อย่ามาเล่ห์เหลี่ยมใส่กัน ชีวิตผิดพลาดขาดโอกาสขัดสนบ่มีคนเหลียวแลเห็นใจ อ้ายพ่อเข้าใจ สิให้สู้ พิสูจน์เจ้าของ ให้โอกาสแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขเริ่มต้นชีวิตใหม่ แนวใดบ่ดีก็เศร้าเฮ็ดสา เหนือสิ่งอื่นใดต้องเฮ็ดโตเป็นคนดีอยู่แล้วบ่มีประโยชน์ก็อย่าสร้างปัญหา อดีตที่เคยผ่านมาให้ถือว่าเป็นบทเรียน อย่าลืมบุญคุณคน ผู้เพิ่นให้โอกาส เกิดมาศาสตร์หนึ่ง ให้พึ่งระลึกไว้ ให้จำใส่ใจ ตอบแทนบ่ได้ก็อย่าเนรคุณผู้เพิ่นให้ที่นอนหมอนมูลเกื้อกูลยามเฮาลำบาก ชีวิตผิดพลาดขาดโอกาสขัดสนบ่มีคนเหลียวแลเห็นใจ อ้ายพ่อเข้าใจ สิให้สู้ พิสูจน์เจ้าของ ให้โอกาสแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขเริ่มต้นชีวิตใหม่ แนวใดบ่ดีก็เศร้าเฮ็ดสา เหนือสิ่งอื่นใดต้องเฮ็ดโตเป็นคนดีอยู่แล้วบ่มีประโยชน์ก็อย่าสร้างปัญหา อดีตที่เคยผ่านมาให้ถือว่าเป็นบทเรียน อดีตที่เคยผ่านมา ให้ถือว่าเป็นบทเรียน